ถ้าเราเก็ตตามทันทีนี้เอา มันเป็นความผิดของเราหรือว่าเป็นความผิดของพระศาสดา อ่ะ นะก็พยายามเก็ตตามพระองค์สิครับเป็นไรไปล่ะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ไอ้ที่ไม่ใช่ พระศาสดาต่างหากที่มันเป็นบัญญัติต่างหากตรงนั้นต่างหากใส่สีตีไข่หรือเปล่าแน่ อ่ะ ที่แน่คือพระศาสดาไม่ได้เขียนบัญญัติเองเอาเปล่าเถียงลุงไหมเนี่ยเอา โอเคเราก็ยกย่องเขาสืบสานกันมา ขอให้เป็นสิ่งที่ดีงามเขาไว้เถอะครับเพราะว่ามนุษย์คือมนุษย์มาถึงวันนี้มนุษย์ต้องช่วยมนุษย์แล้วอย่างลุงก็พยายามมนุษย์อย่างลุงเนาะ ลุงก็ช่วยตามแนวทางที่ลุงทำโอเค นะครับมันก็โอเคแหละประมาณนั้นนะครับ นะฮะ
เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนไฟหน่อยนะครับแล้วแป๊บ
<laughs>
แบตหมดแบตหมด
ครับ
ไม่ได้ล็อกพี่
อืม
เนี่ยอาจจะขอเวลาอีกประมาณ15 นาที15 นาทีนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ 15 นาทีพอดีแล้วเดี๋ยวผมจะติดมีสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งตอนบ่าย
ได้ สมาน ได้
2:30
ได้เลยได้เลยสบายมาก
ทีนี้นะครับลุงหงอกอยากจะให้ลุงหงอกช่วยสะท้อนเรื่องของ ก็
ไม่รู้ตอบได้ว่าเมื่อกี้ถามเรื่องเด็กอ่ะ
ได้ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือพรุ่งนี้มันจะเป็นวันผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ย
อืม
มีความสามารถ ยังมี skill อะครับเรียกว่ามีความสามารถ
อืม
หลายๆด้านในการที่จะช่วยลูกหลานได้แต่ว่า
ครับ
เนี่ยแหละไม่รู้จะสื่อสารยังไงให้คนรุ่นใหม่เข้าใจหรือใช้เทคโนโลยีไม่เป็นอะไรเงี้ยอยากจะให้ลุงหงอกช่วยสะท้อนหน่อยว่า
ครับ
เขาพอจะทำอะไรได้บ้างอาจจะพูดถึงตัวลุงหงอกเองก็ได้ลุงหงอกเริ่มจากอะไร ที่ทำให้ใช้เริ่มใช้ TikTok เริ่มใช้ YouTube เริ่มอะไรเงี้ยออกมาพูด
ไปตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
ไปไหนฮะ
รอไฟก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
รอไฟ ครับ
ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็
ครับ อืม
อันไหนพี่อันนี้อันนู้น
นี่แบตอะไรเนี่ยอ๋อแบตโซนี่
จริงๆหลายคนก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับอย่างที่ลุงหมอบอกว่าติดมือถือหรือว่าบางทีก็รับ
อืม
พลังงานลบเข้ามาเยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้อง
ครับครับ
แผ่นฟิลเตอร์
จัดการกับมันยังไงเอาออกยังไงอะไรเงี้ย
อืม
หลายคนก็ไปฟัง ASMR ของฝรั่ง
อืม
ให้หลับอะไรเงี้ยผมลองฟังผมก็ไม่หลับ <laughs> ทำไงก็ไม่หลับ ก็เลยแบบ แล้วที่ของลุงหงอกทำมันเรียกว่า ASMR ไหมหรือลุงหงอกเรียกในรูปแบบของตัวเอง
ผมมักจะใช้คำว่า เอสมาของเขา
ครับ
ก็คือเรื่องราวที่ไม่เป็นระเบียบ ท่านขันอย่างวันนี้ไม่เป็นระเบียบ
อ่า
ครับ
อยากทำอะไรกับถูกครับ
ไม่เป็นระเบียบ
ครับ
ความไม่เป็นระเบียบแทนที่จะดีไม่ใช่ครับมันยิ่งสะสม ตรงนี้ต้องมาพูดถึงคำว่า entropy ต่อแล้ว
ลุงหงอกเรียกของตัวเองว่าอะไรครับ
ทางฝั่งลุงหงอกผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของลำเลียงโมเลกุลก็ได้นะครับ ลำเลียงโมเลกุลของเซลล์ในระดับ DNA นะ แล้วก็ลึกเข้าไปถึงระดับ RNA ที่เขาว่าอย่าลืมที่เขาว่าก่อให้นิดหนึ่งครับตรงนี้ ที่เขาว่า เนี่ยนะไปทางด้านนั้นยังไม่พอยังมาลำเลียงโมเลกุลของเซลล์ประสาทให้ต่างหาก มันจะเข้าไปในทางประสาทครับ นะ คำว่าประสาทในที่แห่งนี้ก็คือไฟฟ้าสถิตที่อยู่ในหัวสมองนั่นแหละมา แล้วก็แปลความให้เป็นไฟฟ้าสถิตนะเนี่ย
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมันจะโยงใยให้หมดหลายๆเรื่อง
ครับ ก็อย่างที่ลุงหงอกบอกว่ามันก็จะเป็นระเบียบ
ครับ
ลุงหงอกก็จะแบบอย่างที่ลุงหงอกบอกจะค่อยๆมีขั้นตอน
ใช
ไม่ได้แบ่บอยู่ดีจะถูจะขยำอะไรก็ขยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แม้แต่ภาษาที่ผมลำเลียงนี้ก็ต้อง มี มันคล้ายๆมันอินตัวเองเนาะ
ครับ
เหมือนกับคำว่าเหมือนกับเล่นกล้องอะไรต่างๆจริงๆมันเป็นคอมมอนของลุงนะฮะลุงก็ไม่ใช่นักแสดงอะเนาะ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะลึกซึ้งกว่านักแสดง เพราะนี่มันเป็นตัวเราใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษากับกิริยามันจะไปตามแนวโน้มใครว่า get นะใครจะ follow me เนี่ยได้ step by step นะครับ
ลุงหงอกรู้สึกยังไงบ้างที่ในวัย77ปีแล้วลุงหงอกยังไม่ได้ทิ้งทักษะของตัวเองแล้วก็มีการเพิ่มเติมอ่านนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
ผมว่าสิ่งนี้มันน่าจะเป็น born นะฮะ born to be นะสิ่งนี้มันไม่ได้จำเป็นต้องไปร่ำเรียนเขียนอ่านด้วยนะครับ ผมสั่งสอนคนเสมอผมบอกว่าความพิเศษของมนุษย์มีอยู่4คำ 1สังเกต 2เปรียบเทียบ3สรุป4เสนอแนะและ5อธิบายได้ เนี่ย ลูกหลานน่าจับเอาความเนี่ยสังเกตเปรียบเทียบคำว่าสังเกตตัวนี้มันเป็นบอลครับท่าน มันเกิดขึ้นมาเองฮะตรงนี้มันศึกษาไม่ได้เลย อ้าว อย่างเช่นเรานั่งตรงนี้สังเกตได้ไหมอากาศ มันความกดความดันความชื้นและความร้อนเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นความพิเศษพิเศษเอาเรียกว่าบอลโอเคมันเป็นบอลของลุงอะไรกันออกมารูปแบบนี้มันมาตั้งแต่การเกิดครั้งแรกในการ แม่กำลังดำนาอยู่มัน set up เข้าไปในธาตุทั้งสี่แล้วจ้ะนะมันเป็นไปได้สูงในมุมตรงนั้น เอาล่ะเมื่อมันเกิดมันเป็นบอล มันก็ไปรู้ในสิ่งนี้รู้แล้วก็อยากให้เขารู้เพราะนั้นพอเวลาเจอคำถามว่า จะเป็นแนวทางไม่อยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่าง มีหลัก อะไรบ้างที่จะให้เด็กรุ่นหลังลูกหลานเนี่ยได้นำมาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผมก็บอกว่า ไอ้พวกเราผู้ใหญ่คนเกิดก่อน จำเป็นมากครับจะต้องมารับรู้เรียนรู้เรื่องของมือถือแต่อย่าให้เป็นมือถอยนะ มือถอยมันใช้ในทางลบกันหมดเลยพอถอยทั้งนั้นเลยครับเจอแต่มือถอยมือถือโอ้โหความรู้เยอะแยะเลย ฮะงั้นคนเกิดก่อนครับท่าน จะต้องถ้าทำให้เป็นลูกหลานทุกวันเนี่ย มัธยมต้นเนี่ยสบายมากเลยเขาถามได้หมดเลยมาทำนี่ให้ยายหน่อยให้ยายอากงอาม่าหน่อยมา เรียนรู้ตาม วันนี้เอาแค่เรื่องอย่างเดียวนี่เขามีไลน์อย่างนี้นะยายย่าตาอันนี้เขามีอินสตาแกรมนี้นะ ไอ้เขี่ยดูงี้เปิดดูงี้นะเปิดงี้ปิดงี้นะไอ้นี่เอาไว้ say hello กับลูกหลานอันนี้เอาไว้ดูหน้าเวลากดมาปุ๊บลูกหลานโทรมามันจะได้มองหน้ากันติด
ครับ
มันจะถามว่าเธออยู่จุดไหนเอาแผนกล้องมาซิอย่างเงี้ย ลูกหลานมันก็โกหกเราไม่ได้แน่เห็นหรือยัง
ครับ
เนี่ยการที่รู้กับลูกหลานต่าง เนี่ยสิ่งเหล่านี้หยิบยื่นให้เล็กเล็กน้อยๆแต่อย่าไปด่าเขานะก็เฮ้ยเกิดมา ไม่ได้ ยอมครับแบบนั้น มันต้องเปิดครับ
ครับ
Open Mind ที่เขาว่า แต่สำหรับต้อง set mind set zero off mind ของฝั่งลุงนะฮะ
ครับ
ลุงไม่ Open Mind ไม่หมายทรง mind set ของไอนะไอ้ลุง set zero off mind เวลาเป็นศูนย์เลยอย่างเงี้ย
ครับ
มารูปแบบนี้ครับท่าน
ครับ อย่าง
เพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจรับคนเกิดก่อนขอได้โปรดเข้าใจทุกวันนี้สื่อตัวนี้มันเป็นสื่อที่มีประโยชน์มาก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 ขอให้เป็นมือถือนะถ้าเป็นมือถอยปุ๊บมีแต่โทษ 95% up อ้าว เอาเลย
ครับ
แล้วก็เอาทิ้งประโยชน์สิครับแล้วก็ ค่อยๆเนียนกับลูกหลานเลยครับท่านนะ
ครับ
ฝากเอาไว้
อืมครับ
ไม่จุกจักกับลูกท่านเราไปหนึ่งมันมาสามลูกหลานทุกวันอ้าวลองเสียเชื่อเราไปสามมันมาห้าลองเสียจะได้จากบ้านก็ไม่ได้ทีนี้อ้าวลองเสีย เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นลักษณะ control ไม่ได้
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากครับท่านฝากเอาไว้ด้วยความเคารพทุกคนแหละนะฮะฐานะที่เกินกว่า77ปีแล้วก็อาจจะผูกพันกันมาตรงนี้ได้น่าจะเป็น ข้อตรงนี้ connect กันระหว่างคนเกิดก่อนกับคนเกิดหลังเอาลุงออกเป็นตัวกลางโอไหมถ้าโอก็ไปด้วยกันต่อไปด้วยกันมาด้วยกันเลยจวนกัน เนี่ยเป็นก็เป็น acting ของลุงนะครับ
ครับ จะดีแค่ไหนครับลุงหงอกถ้าเกิดว่า ผู้สูงอายุมีความสามารถในด้านต่างๆ ปรับตัวเองมาเป็นถ้าเรียกง่ายๆภาษาปัจจุบันนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น คนในโลกออนไลน์เป็นต้นแบบในโลกออนไลน์คนติดตามเป็นแสนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรจากคนที่เกิดก่อน
โอเค ลุงบอกเสมอว่าคนเกิดก่อนอย่าทิ้งทั้งหมดเอา 30% ของท่านเหล่านั้นมาเป็นบรรทัดฐาน มาต่อของเรา 70% ครับท่าน อย่าไปทำลายของเกิดก่อน อย่าเอามาทั้งร้อยมาทั้งร้อยเนี่ยโง่เลยโง่ทั้งบ้านทั้งเมืองคนเกิดก่อนโง่พาโง่หมด เอาของมันมาขออนุญาตใช้ว่ามัน อย่าให้เกิน 30% 70เรามาต่อเติมเอง ทำนองเดียวกันนะฮะท่านที่ผู้เกิดก่อนอย่าจับ 100% ยัดให้กับลูกหลานมันไม่เข้า มันสะท้อนกลับ ต้องใช้เทคนิคชั้นสูงค่อนข้างจะมากครับในการที่จะให้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าจิตวิทยา ตรงบาททุกจิตวิทยาทำไม่ได้แล้วเวลานี้มันเป็นภาษาประโลมโลกไปแล้วจิตวิทยาน่ะ มันต้องจิตศาสตร์ศาสตร์ด้านจิตมันถึงจะเชี่ยวชั่วช้าเอาเหอะมันก็แข็งเนาะงั้นก็สุดแล้วแต่ก็ใช้ค่อยๆปลาหล่อรู้จักปลาหล่อไหม เหมือนกับเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงกันเลี้ยงไก่นะครับค่อยๆลูบหัวลูบหางมันจะหน่อยนึงลูกหลานเช่นเดียวกันครับท่านพูดดีๆท่านเองครับเด็กทุกวันนี้เขาจะใช้3คำ ไม่ yes ก็ no ทั้ง yes หรือ no ไม่รู้แต่กูโอเคไว้ ถ้าโอเคปุ๊บไม่